เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพวันจันทร์ที่ 28 มีนาคม 2565 สนทนากับจ่าแฉ่ง ดำเนินรายการโดยสมชายกรุสวนสมบัติกลับมาพบ เอาละครับขออนุญาตที่จะรวบรัดทั้งหมดในเรื่องของทั่วๆไปไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ฟังเพื่อที่จะมาคุยกันถึงเรื่องของกอล์ฟนะครับซึ่งเราก็จะต้องเริ่มกันจากการแข่งขันในรายการที่เราติดตามกันอยู่นะครับอยู่ตลอดมานะครับด้วยความมันด้วยความสุขด้วยความสนุกกัน JTBC Classic นะครับ ซึ่งก็แข่งกันที่เมืองคาร์ลสบัดแคลิฟอร์เนียนะครับท่านฟังครับอันนี้ก็อย่างที่ได้กราบเรียนไปแล้วว่าเป็นรายการเหมือนกับอุ่นเครื่องนะครับเพราะว่ารายการหน้าจึงจะเป็นรายการเมเจอร์แรกนะครับของ LPGA แต่ว่าทุกรายการนั้นเนี่ยมีความหมายทั้งสิ้นนะครับสำหรับ LPGA ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยดาราที่มาแข่งขันจึงมีมากมายก่ายกองอย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีนะฮะขาดไปก็พอดีเธอป่วยด้วยนะฮะถ้าไม่ป่วยก็น่าจะมาครับเนลลี่คอร์ด้านอกนั้นมากันหมดนะฮะ โจจินยงโกะหรือว่าจินยงโคเนี่ยนะฮะหรือบางคนก็อ่านว่าโคยังจินอะไรก็ว่ากันไปโคจินยองก็ว่ากันไปแต่ว่าจ่าชายก็อ่านตามตัวอักษรจินยังโคมาตั้งแต่ต้นมือหนึ่งของโลกก็มาด้วยเพราะฉะนั้นทำให้รายการนี้เป็นรายการที่สนุกและก็แข่งติดตามกันอย่างมันทีเดียวสำหรับแถวไทยเราครับท่านผู้ฟังใน2วันแรกก่อนถึงวันศุกร์นั้นจ่าแฉ่งก็ทิ้งท้ายบอกท่านผู้ฟังไปแม้ว่าใน2วันนั้นเราจะไม่ได้ขึ้นไปนำอะไรเข้าละแต่เราอยู่ในกลุ่มแรกๆใช่ไหมครับอยู่ในกลุ่มในที่5ที่6บ้างอะไรบ้างก็ทำให้เรามีความหวังว่ายังมีอีก2วันนะเรามีสิทธิ์ที่จะลุ้นนะจ่าแฉ่งก็เกริ่นไว้นะครับ ก็ฝากไว้2ความหวังครับฝากไว้ที่อาฒยา ฐิติกุลฝากไว้ที่ปาจารีอนันตนฤการ2ดาวรุ่งคนใหม่ของเราเนี่ยที่กำลังมาแรงนะครับซึ่งเกาะอยู่ในอันดับดีๆนะครับซึ่งการก็ปรากฏว่าการแข่งขันผ่านไปนะครับวันเสาร์ ผ่านไปเป็นวันที่3ก็ยังนะฮะอย่างปาจารีดูเหมือนดีทีเดียวเกาะอยู่ในราวที่3ที่4นะฮะแต่ว่าอาฒยานั้นเนี่ยยังอยู่ที่10กว่าหรือที่11อะไรเนี่ยนะยังตามหลัง หมายเลข1อยู่หมายเลข1นั้นไม่ใช่ใครครับท่านผู้ฟังครับเป็นแนน่าเคิร์ตเมเซนครับแนน่าเคิร์ตเมเซนคนนี้เราต้องจำเธอได้นะฮะเคยมาคว้าแชมป์ที่พัทยาไปนะฮะโดยการที่โอ้โหตีดีเหลือเกินนะครับแต่ว่าไปเพลย์ออฟแล้วก็ชนะสาวจีนไปอย่างที่เราทราบนะฮะแล้วก็เธอก็ไปคว้าแชมป์จากพัทยามาตรงนี้เธอนำมาตลอดนำมา3วันนำเยอะด้วยจนกระทั่งเป็นที่กล่าวขานกันว่าเธอจะเป็นคนที่3หรือคนที่4 ในประวัติศาสตร์ของ LPGA หรือไม่ที่พอได้แชมป์ครั้งแรกในชีวิตนะไม่เคยได้ครั้งแรกมาได้ที่พัทยานะฮะที่รายการ Honda ที่พัทยาเราเนี่ยพอได้ปังเนี่ยแล้วก็จะมาได้ครั้งที่2อันนี้เลยได้ติดกันเลยนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมามันมีแค่3คนเธอทำได้เธอจะเป็นคนที่4โอ้โหก็เริ่มมองกันอย่างนั้นแล้วเมื่อจบ3วันเราเองก็มองว่าอย่างนั้นนะครับช่วงนั้นปาจารีเป็นความหวังที่สูงสุดเมื่อจบ3วันนะในขณะที่ทางด้านของอาฒยาอยู่เหมือนว่ายังจะไกลไปนิดหนึ่งอาฒยาจบนั้นอยู่ที่-8ครับเมื่อวัน เสาร์นะครับ-8นะครับ-8ก็ในขณะที่ทางด้านของแนนน่าเคิร์ตมาเซนนั้นเนี่ยอยู่ถึง-14นะฮะก็ถือว่านำทางด้านของอาฒยาเราอยู่ถึง6 stroke เลยทีเดียวมันเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าก็นำปาจารีอยู่สัก 3-4 stroke ทำให้มองความหวังว่าคนที่จะพลิกได้อาจจะเป็นปาจารีแต่ท่านผู้ฟังที่เคารพครับคืนวันอาทิตย์เมื่อคืนนี้เป็นคืนแห่งความสนุกจริงๆท่านผู้ฟังใครไม่ได้ดูเดี๋ยวกลับมาดูใหม่เชื่อว่าทางด้านของ คงนำมาออกมาอีกทาง True Vision นะฮะท่านประธานโทษเวลาจะนึกอะไรแล้วมันจะนึกช้าไปนิดหนึ่ง True Vision เขาน่าจะต้องเอามาออกอีกและน่าจะออกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะให้เราดูกันหลายๆครั้งนะครับเพราะว่าหลายคนไม่ได้ดูเพราะดึกไงแต่ว่าจ่าแฉ่งก็นอนไปก่อนตื่นมาตอนตี 4 ตี 5แล้วมาดูแล้วเห็นเราไล่อย่างสนุกครับโอ้โหก็เลยทำให้ต้องตาสว่างเลยแล้วก็ดูจนกระทั่งจบรายการครับโดยที่ทางด้านของอาฒยาสามารถทำได้ถึง8 under นะครับหรือ-8นะครับในวันสุดท้ายนะครับท่านผู้ฟังครับเธอมาเบอร์ดี้ในหลุม1นะฮะเบอร์ดี้ในหลุม3แต่ไปออกโบกี้ในหลุม4แต่ก็ยังกำไร1ใช่ไหมแล้วมาได้เบอร์ดี้หลุม7แล้วมาได้เบอร์ดี้หลุม9เพราะฉะนั้นรวม9หลุมแรกเธอได้กำไรมา4เบอร์ดี้ละใช่ไหมฮะแต่แล้วพอเข้าสู่9หลุมหลังหลุม10ได้เบอร์ดี้หลุม12ได้เบอร์ดี้หลุม13เบอร์ดี้หลุม16เบอร์ดี้อีกแล้วก็ไป17เบอร์ดี้อีกนะฮะท่านผู้ฟังรวมเป็นทั้งหมด9เบอร์ดี้นะถ้าวันนี้ทั้งวัน9เบอร์ดี้แต่เสียไป1โบกี้ก็โดนหักไปจึงกำไรอยู่8เบอร์ดี้จึงได้มาอีก-8นะครับท่านผู้ฟังครับพอเอา-8บวกกันเข้าไปนะครับท่านผู้ฟังครับเธอก็กลายเป็น-16ขึ้นมาทันทีเลยนะครับก็มาเท่ากับทางด้านของแนนนาเคิร์สแมสเซนซึ่งยังเล่นไม่จบนะฮะก็มาเท่ากันจี้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นที่1ร่วมเลยครับโอ้โหตอนนี้เองครับทางอาฒยาก็ออกไปรอสิฮะเธอจบก่อนเป็นผู้นำในคลับเฮาส์ก็ไปใจเย็นๆรอนะครับก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยแนนนี่เคิร์สมาเซนซึ่งเล่นไม่ค่อยดีนะ ทำไม่ค่อยได้ในวันนี้นะครับแต่ก็ปรากฏว่ามาได้เอาเบอร์ดี้อยู่หลุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็เลยขึ้นนำเป็น 17-16 นั่นน่าจะประมาณสักหลุมไหนเนี่ยหลุมสัก10 10 กว่าๆนี่ก็แล้วกันนะครับประธานโทษแม้ลืมจดมาตรงนี้ก็เอาเป็นว่าเอาละขึ้นไล่ขึ้นมาขึ้นไปนำไป17นะฮะเราก็นึกว่าเขาคงเป็นแชมป์นะวาสนาของทางด้านของอาฒยาเนี่ยคงจะมีแค่รองแชมป์แต่ได้แค่นี้ก็ดีแล้วโอ้ได้แค่รองแชมป์นี่ก็ชื่นใจลุงละนะคิดในใจอยู่อย่างนั้น แต่อีกใจหนึ่งนะก็ไม่ได้แช่งนะแต่ก็คิดอยู่ว่าจำภาพได้ที่พัทยา วันสุดท้ายตอนที่แนน่าเคิร์สมาเซนเนี่ยโอ้โหนำตั้ง3 stroke เหนือกว่าสาวจีนตั้ง3 stroke ใช่ไหมครับแล้วก็ลงไปเล่นในหลุมที่ไหนได้เธอ2หลุมสุดท้ายเธอเสียคืนกันหมดเลยกลายเป็นไปเสมอกับสาวจีนอ่ะแต่บังเอิญเธอเพลย์ออฟชนะสาวจีนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็จ่าแฉ่งก็นึกในใจว่าเหตุการณ์แบบพัทยาจะเกิดขึ้นได้นะ ถึงแม้ว่าเธอจะได้เธอได้นำไป1หลุมละนำเรา1 stroke น่าจะได้หลุม17นะหลุม17ถ้าทำให้เธอขึ้นไปเป็น17อัน เป็นลบ17แต่เราอยู่ลบ16เธอก็นำเรา แต่ว่าพอนึกถึงเหตุการณ์พัทยานะฮะไม่แช่งก็เหมือนแช่งนะว่าหลุมสุดท้ายขอให้มีปาฏิหาริย์อะไรมาทำให้ทางด้านของ แนนน่านะครับเคิร์ตแมสเซนเนี่ยตื่นเต้นสักทีหนึ่งเถอะเราก็คิดว่าอย่างนั้นนะเราทำอะไรให้เล่นไม่ค่อยดีสักหน่อยหนึ่งผลก็เป็นอย่างที่ว่าจริงๆครับพอไปถึงหลุมนั้นเนี่ยหลุมสุดท้ายเนี่ยทางด้านของแนนน่าหรือว่าเราเรียกกันแนนน่ามันง่ายดีนะครับ แนนน่าเคิร์ตแมสเซนจากสวีเดนคนนี้สาวคนนี้นะครับจากน่าจะจากเดนมาร์กใช่ไหมจากเดนมาร์กครับท่านผู้ฟัง ก็ปรากฏว่าเธอไป ออกโบกี้เลยออกโบกี้ในหลุมสุดท้ายก็ทำให้ลบเหลือ16เท่ากันอาฒยาซึ่งนั่งรออยู่นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วมันมีอีกคนหนึ่งที่มา16 under เนี่ยเท่ากันเกาะมาเรื่อยเป็นที่หนึ่งร่วมคือนารินอินนะครับนารินอันคนนี้นี่โอ้โหเราตามเธอมาตั้งแต่ qualify ตั้งแต่ไปสอบ entrance เข้า LPGA กับทางด้านของ น้องอาฒยาของเราแล้วนะครับเพราะเธอก็ติดมารุ่นเดียวกันนี่แหละจากสาวเกาหลีคนนี้แล้วก็เล่นได้ดีทีเดียวทีก็เป็นตัวที่เรียกว่าน่ากลัวอีกคนหนึ่งนะครับก็เกาะอยู่ด้วยแต่ปรากฏว่าเธอก็พลาดไปอีกนะฮะก็เลยทำให้ทางด้านของ นารินอันเนี่ยได้แค่ลบ15ก็เลยเหลือลบ16อยู่2คนหลังจากที่ทางด้านของแนน่าโค้ดมาเซนพลาดในหลุมสุดท้ายปังก็เลยเหลือลบ16 2คนต้องมาเพลย์ออฟกันโอ้โหท่านฟังครับตอนนี้ก็สนุกเลยเพลย์ออฟหลุมแรกนั้นเราก็ควรจะชนะได้แต่หลุมแรกแล้วนะแต่ก็ปรากฏว่าอ้าวจบลงด้วยพาเหมือนกันก็ไม่เป็นไรยันกันสู้กันหลุมที่2ต่อหลุมแรกเนี่ยเราก็ได้เปรียบแต่ว่าบังเอิญว่าก็ การพัตต์ของทางด้านของอาฒยาเนี่ยอาจจะนั่นไปนิดหนึ่งก็เลยอ้าวให้ ยอมเสมอกันไปนะครับพอมาหลุมที่ 8 ครั้งที่2นะครับของการเพลย์ออฟคราวนี้นะครับเขาตีตกน้ำเขาตีตกน้ำเราก็ยิ้มเลยโอ้โหถ้านี่แหละครับเห็นอาการเนี่ยที่ถึงบอกว่าไม่ได้ไปว่าอะไรเขาแต่มันนึกถึงที่พัทยาไงเขาก็ออกอาการในหลุมสุดท้ายนี่ก็ออกอาการตอนเพลย์ออฟเนี่ยเห็นไหมตีตกน้ำเลยพอตีตกน้ำปังเราก็ยิ้มแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเขาก็พยายามแก้นะขึ้นมาแต่ว่าก็เขาก็เสีย double bogey เลยในหลุมสุดท้ายแต่ของเราเนี่ยเล่นประคอง ก็เลยแหมก็เสียวเหมือนกันเพราะเราก็ไปโบกี้เหมือนกันจริงๆแล้วควรจะทำพาร์ได้แต่ทางด้านของอาฒยาก็จะตื่นเต้นเหมือนกันนะมันเลยทำให้เหลือระยะเยอะยาวไปนิดหนึ่งเลยเก็บพาร์ไม่ได้ก็เป็นโบกี้แต่ของเขาเนี่ยยังไงยังไงก็ double bogey เราก็เป็นฝ่ายชนะไปโอ้โหต้องถือว่านี่คือความสุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ฟังครับเห็นน้ำจิตน้ำใจการสู้อย่างชนิดยิบตาของโปรอาฒยาเรานะครับโปรจีนหรือว่าจีโน่ของเราแล้วเนี่ยชื่นใจจริงๆว่าน้องสาวคนนี้หลานสาวคนนี้เนี่ยจะเป็นขวัญใจและจะเป็นกำลังใจให้เราตามลุ้นกอล์ฟกันไปอีกพักใหญ่ๆเลยทีเดียวครับเพราะเธอเล่นอย่างใจเย็นไปเรื่อยๆดูสิครับตามอยู่ตั้ง6 สโตรกนะแล้วก็เป็นความหวังให้พวกเราได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นพอจบลงปั๊บก็แปลว่าอาฒยา ฐิติกุลคว้าแชมป์ไปครองนะครับที่16 อันเดอร์เท่ากับแนน่าเคิร์ตแมสเซนนะครับจากเดนมาร์กนั่นแหละแต่ว่าเพลย์ออฟชนะในหลุมที่2นะครับอย่างที่บอกไปนาลินอินหรือว่านาลินแอนครับประธานครับก็ได้ที่3ไปนะครับนาลินแอนนะครับ15 อันเดอร์ครับส่วนที่4ร่วมก็มี3คนมีปาจารีอนันต์นฤการของเราหรือโปเหมียวนะครับได้14 อันเดอร์แล้วก็มีทางด้านคามอเรไอมี่เลบรองนะครับจากแคนาดา14 อันเดอร์อีกคนหนึ่งแล้วนี่แหละครับหมายเลขหนึ่งของโลกครับจินยงโกก็ได้14 อันเดอร์อีกคนหนึ่งนะครับส่วนสาวไทยเราคนอื่นๆนั้นก็ปรากฏว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูสักนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงกันบ้างสาวไทยคนอื่นๆก็มีโมริยาครับจบที่8 อันเดอร์เป็นอันดับที่16นะครับส่วนทางด้านของธิดาภาสุวรรณปุระครับจบที่3 อันเดอร์นะครับก็เป็นที่51ร่วมนะครับได้เงินใช้หมดเอริยาจุฑานุกาลจบที่ even par นะครับเป็นที่68ร่วมและพรอนงค์เพชรล้ำจบที่บวก3ก็เป็นที่72ร่วมแต่ยังไงยังไงก็ได้เงินใช้หมดละเพราะผ่านการตัดตัวมาก็มีเพียง2คนที่ไม่ผ่านการตัดตัวก็เสียดายแทนนะครับพันรัตน์ธนผลบุญญารัตน์กับวิชนีมีชัยครับท่านผู้ฟังนี่คือบทสรุปของการแข่งขันของรายการสำคัญนะครับที่เราตามดูตามลุ้นกันมานะครับ JTBC Classic นะครับที่เมืองคาร์ลสบัดนะครับแคลิฟอร์เนียนะครับก็จบลงโดยชัยชนะเป็นของสาวไทยเรียกว่า ธงชาติไทยก็ปลิวไสวนะแต่บังเอิญเป็นในรูปธงเนี่ยมันเป็นธงนิ่งนะไม่ใช่เป็นธงปลิวไสวแต่ก็เราก็ไสวอยู่ในใจโอ้โหโดดเด่นมากที่ธงชาติไทยติดอยู่กับชื่อของเธอก็เป็นแชมป์นะครับท่านผู้ฟังครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างใจจริงครับและทันทีนะครับที่เธอเป็นแชมป์ทางด้านของสำนักข่าว AP ครับก็ออกข่าวไปอย่างทั่วโลกทันทีแล้วก็ใครต่อใครก็มา quote ของ AP นี่แหละนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางด้านของ ESPN ก็ quote Yahoo Sport ก็ quote ช่วยกันเผยแพร่จากข่าวของ AP บอกว่านี่เป็นชัยชนะนะครับอันยิ่งใหญ่นะครับของอาฒยา ฐิติกุลนะครับสาวที่ผู้ซึ่งจะผ่านอายุ 19 ปีเพียงไม่กี่วันนะครับก็บอกว่าอย่างนั้น อายุ 19 ปี 25 วันครับทางด้านของอาฒยา ฐิติกุล from Thailand ก็สามารถมาคว้าแชมป์ได้โดยเอาชนะทางด้านของแนนนาเคิร์ตมาเส้นได้อย่างที่ว่านะครับแล้วเธอก็บอกว่าโอ้โหอะไรต่ออะไรมันมึนไปหมดนะครับอยู่ในใจของดิฉันฐิติกุลบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ฉันแทบไม่เชื่อตัวเองเลยว่านะครับว่าผมดิฉันเป็นแชมป์ของ LPGA ไปแล้วนะครับมาเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งเลยนะครับเธอก็บอกอย่างนั้นนะฮะแล้วก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเต็มอยู่ในหัวฉันเต็มไปหมดนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันคำนึงอยู่เสมอเวลาเล่นก็คือว่าจะต้องโฟกัสนะครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดทำให้ได้ภายใน1ช็อตช็อตเดียวนั่นคือสิ่งที่ฉันคิดอยู่เสมอนะครับไม่ว่าคุณจะแพ้ไม่ว่าคุณจะชนะนะครับเราก็ถือว่าเราได้โอกาสที่จะเรียนขึ้นมาอีกโอกาสหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดครับเธอพูดเป็นภาษาอังกฤษบอกว่านะครับ ทุกครั้งที่เธอจะล่นเนี่ยที่เธอจะ พัตเนี่ยนะที่เธอจะตีเนี่ยนะ if you lose if you win นะครับ that's it another chance to learn so do your best every single shot โอ้โหเนี่ยเป็นคำพูดที่เยี่ยมมากเลยไม่ว่าคุณจะแพ้ไม่ว่าคุณจะชนะนะครับนั่นแหละครับเป็นโอกาสที่คุณจะเรียนเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นทำให้ดีที่สุดในช็อตนั้น แล้วก็นี่คือคำพูดที่ทางด้านของ AP quote ไปทั่วโลกครับแต่ถ้าเราฟังจากพูดที่เธอให้สัมภาษณ์หลังชัยชนะนะครับทางด้านของการสัมภาษณ์ผ่านรายการ Golf Channel นั้นเธอก็พูดถึงบอกว่าแน่นอนครับเธอตื่นเต้นมากเธอดีใจมากเพราะนึกไม่ถึงว่าการเป็นแชมป์มันจะมาเร็วอย่างนี้นะครับแต่ว่าเธอก็ เขาก็ถามว่าแต่ก็เธอรู้สึกยังไงเป็นยังไงเธอก็ตอบอย่างนั้นว่าเธอดีใจมากแต่ไม่ใช่เธอคนเดียวเธอบอกว่าเธอคงมีคนดูอยู่เยอะเลยนะครับเข้าใจว่าคุณพ่อก็ดูอยู่ด้วยและใครก็ดูด้วยคนไทยก็น่าจะดูอยู่ด้วยและทุกคนก็น่าจะดีใจพอๆกับเธอที่เราได้ชัยชนะในวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบที่ชื่นใจนะฮะจ่าแฉ่งก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่นั่งดูอยู่เพราะนั้นก็ต้องบอกว่าแหมชื่นใจจริงๆครับแล้วทางด้านของ AP ก็สรุปว่าอย่างนี้ว่าด้วยอายุ 19 ปี 25 วันนะครับฐิติกุลนะเอานามสกุลของเธอมาก็คือสาวน้อยที่มีเป็นแชมป์ LPGA เนี่ยนะครับเป็นรองจากทางด้านของบุ๊กเอ็มเฮนเดอร์สันครับบุ๊กเอ็มเฮนเดอร์สันเคยทำไว้ที่ 18 ปี 9 เดือน 23 วันนะครับเมื่อปี 2016 ถือว่าเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดที่เป็นแชมป์แต่ว่าสำหรับทางด้านของโปรจีนของเรานะครับน้องจีนของเรานั้นอายุ 19 ปี 25 เดือน25 วันนี้ก็เป็นที่ 2 รองจากบรุกแอนเดอร์สันนะครับท่านผู้ฟังก็ถือว่าเป็นความปลื้มใจและเป็นความภาคภูมิใจของเราครับท่านผู้ฟังครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่ใหม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า ซูมzogzag ฝากด้วยนะครับ